สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เรามาพบกับคุณครูประยูรคำนวณใสอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนกันเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชีวิตและครอบครัวค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายคุณลักษณะของความเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัวได้ สอง นักเรียนสามารถแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนตามวัฒนธรรมไทยได้ค่ะ สาม นักเรียนสามารถยกตัวอย่าง วิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศได้ค่ะ การเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัว ครอบครัวและเพื่อนมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การปฏิบัติตนของสมาชิกที่ดีของครอบครัวและเป็นเพื่อนที่ดีจะทำให้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ คุณลักษณะเพื่อนที่ดี หนึ่ง มีความจริงใจ มีน้ำใจต่อเพื่อน สอง ชวนเพื่อนปฏิบัติสิ่งดีๆ สาม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สี่ ไม่พูดจาว่าร้าย นินทาเพื่อนนะคะ ห้า วางตัวให้เหมาะสมกับสุภาพชน แต่งกายให้สุภาพ พูดจาไพเราะกับเพื่อนนะคะ คุณลักษณะสมาชิกครอบครัวที่ดีนะคะ หนึ่ง รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง รับผิดชอบหน้าที่นะคะ สอง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม พูดจาไพเราะต่อกัน สี่ เอาใจใส่สุขภาพซึ่งกันและกัน ห้า มีความรักครอบครัว มีปัญหาก็ช่วยกันแก้ปัญหา ไม่ทะเลาะไม่เบาะแว้งกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมไทย พฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมไทยคือการแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องเพศ เพศชายควรเป็นสุภาพบุรุษ เพศหญิงควรเป็นสุภาพสตรี การปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสม ควรหาทางปฏิเสธเมื่อคนแปลกหน้ามาชักชวนขึ้นรถ นำขนมมาให้ อยู่คนเดียวตามลำพัง หรือถูกชักชวนให้ลองยาเสพติด สารเสพติดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตนเองนะคะ การขอความช่วยเหลือถ้ามีการถูกล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นกับตัวเราควรรีบออกมาจากสถานการณ์โดยทันที แล้วรีบบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้รับทราบ ไม่ควรนิ่งเฉยหรือเก็บเรื่องไว้โดยไม่บอกใครให้รับทราบ เพราะการล่วงละเมิดทางเพศเป็นการละเมิดสิทธิในเนื้อตัวเราร่างกายเรา ซึ่งใครจะมากระทำต่อเราไม่ได้แหล่งขอความช่วยเหลือเมื่อได้รับการล่วงละเมิดทางเพศ หนึ่ง สถานีตำรวจ สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง สอง ศูนย์การช่วยเหลือสังคม โทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ สาม มูลนิธิเพื่อนหญิง โทร ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม สองเจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก โทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเก้าหก ค่ะสำหรับการทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวนะคะ ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆนะคะจะสามารถนำความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ อีกทั้งพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสม การประพฤติตนเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ อย่างเหมาะสมตามวัฒนธรรมไทยนะคะ อีกทั้งการปฏิเสธและการขอความช่วยเหลือเมื่อถูกกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะคะ เด็กๆจะต้องมีความระมัดระวังอีกทั้งในการป้องกันตัวที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ฝากเด็กๆอีกสุดท้ายนะคะ ในเรื่องการอ่านหนังสือสำรวจเรียนนะคะเพื่อที่เราจะนำไปสอบในการประเมินปลายภาคเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆโชคดีนะคะ ในการสอบขอบคุณและสวัสดีค่ะ